ตั้งแต่วันที่24นะลุงนะ
ครับครับ แมวมันเลี้ยงไว้ให้
สามตัวนะลุงนะ
ครับสามตัว เนี่ยเขากิน อยู่ตรงนี้ หยุดเลยวันอาทิตย์อะไรทำทุกอย่างทุกวัน ได้ แดง สั่งมาวันที่สี่อ่ะแต่ว่าเขามาส่งหัวเช้าเลยเขามาส่งจนหัวรุ่งอ่ะ
วันที่24วันรุ่งใช่ไหม
ครับ
ลุง
ทำผมไว้เนื้อขายกัน
ก็คือลุงจะมาช่วยแกประจำนะ
ครับ ผมเมีย ลูกแม่แก
ฮะ
ลูกแม่
ใครอยู่ข้างบนนั่นแหละ
ไม่รู้ ไม่รู้ มันมีห้องติดกันนะ มันติดกัน คนใจบุญ ทำบุญขาย ต้องใช้อยู่ เขาหมดกินหมดแล้วแค่ผักแค่อะไรก็ขึ้นแข็งโปรกนะแล้วก็เอานี่มาทำ
อืม
ไม่ได้มาตั้ง
ถังนั้นยายก็ถ่ายเข้า
ครับครับ
เพราะว่าไม่ได้ซื้ออะไรเพียงแต่ซื้อน้ำ เอาถังนู้นมาเปลี่ยนไอ้ถังนี้ไปมัน อันนี้มันเอาไปทั้ง
ยายก็ยืมก่อนเลย
นี่ไปจะมา
เอ้ยลุงรู้จัก น้องพาไปคนเดินไป ไปวัด ลุงดำนี่
ไม่กินหน้า
พี่
พี่ชายดำมันไอ้นู่นเลย
ไม่พี่ น้องพี่ชายน้องชายแล้วแกบอกเราลืมเลยพี่ชายเลย ที่ว่าน้องลุงดำ
ไอ้ไรอะ พี่
พี่แม่พี่เลย
ดำมัน ไอ้ไรอะเออวัว
เป็นลมมันว่า ลม
ตั้งเต็นท์เลี้ยงวัว เลี้ยง
มีผ้าขาวไหมคะ
ดูผ้าพาเขามาหรือไม่ มีแต่ว่าที่ค่ะเอาทีมีพ่อมีมันคือไม่รู้เก็บไว้ใน
แม่นี่นะ
ฟ้ายายเดี๋ยวเขา
หลวง ไม่พี่ชายเป็นลม
โอ้ ทำไปเลย
อ่า
กว่า ประสบกันเลยได้เลย มันหลุดอะไรดูตัวอย่าง
ไม้เอามากี่จ้อทั้งหมด เนี่ย ชี้2 5 2วางไว้เลย
วางนี้เหรอคะ
ถ้าวางไว้สี่มุมเลย
อ๋อ แล้วมัน เขาจุดอะไร
มาจุดธูปจุดเทียนมาเลย
ให้เราจุดให้พระ
นี่ยืนพนมมืออยู่นะ
อานิจจาวตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาชิตวานิโรชันติเตสังโมปะสมโมสุโข อานิจจาวตสัสมโมสุโข อานิจจาวตสังขาราอุปาทวยธรรมิโนอุปาชิตวา
อาทีรัง
วัตยังกายโยปัตวิงอติเสสติโยตระเปตวิญญาโนนิรัตติโยตระเปตวิญญาโนนิรัตังวะปริง
อานิจ
จาวตสังขาราอุปาทวยธรรมิโนอุปาชิตวานิโรชันติเตสังโมปะสมโมสุโข
เอาขวดมาเลย เอาขวดมาตั้งไว้เลย ยกเปิดฝา
เดียวเดียวเดียว เน้นเรื่อง
เปิดเย็น
เอาไปเลยครูเป็นถ่ายรูปรู้ป่ะ
แล้วเรา เอาขาวนี่ขาว เข้าขอบ นี่กระโดดไปเลย
เขาพุ่งอะไรอยู่ตรงนั้น ช่วยทำไมพุ่งเลยไม่เข้าใจ ก็ให้ช่วยเอาพุ่งมาอะไรกันแบบนี้
เข้าไปไหนครับ
ลอยอังคาร
เดี๋ยวภาพเองใช่ไหม ปิดเลย ก็เอาน้ำอบมาโรยตรงนี้ แล้วก็ดอกไม้ก็ฉีกโรยเลย น้ำอบมาก่อน พวงอะไรใส่ได้
ดอกไม้โยมก็ฉีด
ดอกไม้นี่ฉีกทั้งหมดเลยโรยลงไปเลยครับโรยเต็มเลยโรยเต็มเลยครับช่วยกัน
พี่ดูเราทำได้เหรอ
ได้ครับได้ เอาเท้าไป ไม้เท้าเก๋นี่ไหมครับลง เดี๋ยวเก็บติดได้เปลือก
ติดจากแม่ครัว
แม่ครัว
แม่ครัวติดจากลูกชาย ลูกหลานก็รักไม่แล้ว แม่ก็อายุเยอะด้วยนะ
ลุงครับ
ครับ
ป้าคินแกป่วยโควิดตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
แกป่วย ก็ไม่รู้นะแต่วันที่พา ไปโรงพยาบาลเนี่ยไม่รู้วันที่24เนี่ยไม่รู้
ครับ แล้วก็แกเสียเมื่อไหร่ฮะ
แกเสียเมื่อวานเนี่ยตอน6 โมงเช้า
ครับเผาที่วัดไหนครับลุง
เผาวัดวัดเสือครับ
ครับผม ปกติเนี่ยเป็นเพื่อนบ้านที่สนิทสนม
มาช่วยขายของมาช่วย เนี่ย
แกเป็นคนใจดีนะ
ใจดีครับใจดี
ครับ เพื่อนบ้านแถวนี้อะไรก็รัก
รักนะรักทุกบ้านเลยผมก็แบบรู้จักกันมาตั้งแต่อยู่ทางในนู้น
ครับ
ตั้งสมัยชาวบ้านเดือนร้อยอยู่กันน่ะ
ครับ อยากจะพูดถึงแกยังไงบ้างครับ
ก็ว่า แกไปก็ให้แกไปสบายเนี่ย ก็แกเหนื่อยแกช่วย ไม่มีตังค์ก็มากินฟรีได้ข้าวที่นี่ไม่มีปัญหาอะไร
ก็คือชาวบ้าน
ชาวบ้าน
รัก
ครับฮะพวกมอเตอร์ไซค์รับจ้างรักทุกไอ้นี่มาคนกินเงินมีตังค์ไม่มีตังค์ไม่เป็นไร นะ
แกได้คุยอะไรเป็นครั้งสุดท้ายไหมถ้าที่คุยกัน
คุยกันก็
จำได้ไหม
แกไม่รู้ที่ว่าแกไม่ไอ้นี่ แกก็ยังวันที่ไปเข้าโรงพยาบาลแกก็ยังต้องทำ กับข้าวอยู่เลย วันนั้นไม่ไหวจริงๆก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรด้วย
ครับไปรู้ที่โรงพยาบาลใช่ไหม
ครับครับไปโรงพยาบาลเขาเอาเข้า
ครับ เสียใจไหมครับลุง
ก็มีบ้างนิดหน่อยครับ
ค่ะ
แม่นี่ ป่วยตั้งแต่วันไหนครับ
วันที่24 กรกฎาคม24 กรกฎาคมอ๋อไม่ใช่วันที่24ก่อนวันที่24แต่ว่าวันที่24อ่ะหนูพาไปโรงพยาบาล ป่วยก่อนหน้านั้นประมาณ1 อาทิตย์นะ
3 วัน
ครับ
1 อาทิตย์ได้ไหม
วัน 3 วันอาทิตย์ได้แต่ว่ามัน24เข้าโรงพยาบาล
ครับ แล้วก็เสียเมื่อไหร่ครับ
แล้วก็เสีย
เสียเมื่อวันที่19
เมื่อวานนี้ใช่ไหมครับ
6 โมง
ป้าคินแกเป็นห่วงอะไรมากที่สุดครับตอนนี้
เป็นห่วงลูกค้าค่ะ แกรักลูกค้ามาก รักมากกว่าตัวเอง ห่วงลูกค้าจะไม่มีข้าวกิน กลัวลูกค้าลำบาก
ลำบาก
กลัวอด ค่ะ บางทีแบบในช่วงยุคโควิดแบบนี้ก็คือว่า
มันไม่มีข้าวกิน
คนที่ไม่มีข้าวกินก็มาขอข้าวกินแกก็ให้ ขายบางทีไม่มีหรอกค่ะกำไรอ่ะไม่ต้องพูดถึงเลยแต่ว่าแกสบายใจที่แกได้ทำในสิ่งที่แกรักแล้วก็ได้ช่วยเหลือคนตรงนั้นมันเป็น นิสัยแกแล้วก็ มันเป็นความเมตตาของแกตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วค่ะ
ครับเรื่องที่ร้านนี้จะสานต่อจากคุณแม่ไหมครับ
สานต่อค่ะสานต่อเพราะว่าได้รับปากกับคุณแม่ไว้ว่า
ครับ
ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วงร้าน เพราะว่า หนูก็จะ สานต่อกิจการแม่แล้วก็เดินตามรอยแม่ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นราคาหรือว่า ไม่ว่าจะเป็นราคาหรือว่า
นี่เนี่ยเตรียมเลย
ความเมตตาอะไรหนูก็จะ ทำให้ได้ดี เท่าที่หนูจะทำได้ค่ะเพื่อให้แม่
อ๋อ
เขาไม่ต้องห่วง
แต่ว่า
แล้วก็ร้านอ่ะมันเป็นสิ่งที่แม่รักมาก
เออ ได้
มันเป็นสิ่งที่แม่แบบ
ได้โอเค เออมันน่ะถ้าเขารู้เลย
สร้างขึ้นมาด้วย
เออ เออนั่นแหละเขาทำอะไร
ใจของแกค่ะ
ครับครับ
ทุกคนในหาดใหญ่คงรู้จักร้านนี้
หน้า เออ
ครับ
หนูคิดว่าแบบนั้น
ครับ ครับ
แล้วก็หนู
เขารู้เลยใช้เท่าไหร่เท่าไหร่
คือเวลาหนูจะพาแม่ไปไหนอะไรเขาจะไม่ค่อยไปหรอกค่ะร้านส่วนน้อยมากที่จะหยุดแทบจะไม่มีความว่าหยุดเลย ไม่ว่าจะมีเรื่องอะไรเกี่ยวกับภายในครอบครัวมีงานมีอะไรก็คือเราจะสลับเปลี่ยนกันขายหรือจะต้องมีคนขายแทนแต่แม่เขาก็จะไปธุระแบบ
ครับ
ไปกลับแบบวันเดียวเพราะว่าเขาไม่สามารถไปนอนค้างหรือว่าไปอะไรได้ ทุกวันนี้ก็คือว่าหนูเคยบอกแกนะคะว่า ในยุคโควิดแบบนี้คือว่าขายขนาดแกขายถูกก็ยังขายยาก
ครับ
แทบจะไม่เห็นกำไรเลย
ครับ
แต่แกบอกว่า ถ้าว่าไม่ขายแล้วลูกค้าจะกินอะไรตรงนี้
โอเค
อีสานไงดิ
ปางอีสานก็ออกโทรทัศน์ได้ก็ตามตามมั่งไอ้ซอยนี้ไม่เคยเป็นโควิดนะน้ำเกี่ยวด้วย
แค่แสดงว่ามีน้ำแล้วว่ามีน้ำมีอะไรกันแล้วครับ
มีน้ำด้วยก็ว่าเกี่ยวโควิด
มันจะไม่มีเป็นโควิดไง
ทางอีสานก็บอกกันนั่น ได้โทรศัพท์มาได้ เขาแจ้งน้ำบัตรเขา แจ้งเลย
หมาไม่หมาไม่ยอ
เขาตั้งแบบว่าโควิด
อ๋อ
มัวทางอีสานไอ้ปลาเอกเลยมันไม่น่าเรา
เอาเลย นี่ยายจ่ายน้ำเลยเนี่ย
ไอ้นี่นะน้ำมาข้ามเจอถ้าน้ำถูกจ้าไม่ได้
อ๋อ โอเค
ตั้งเนี้ยดีมาก9 ปีอะ นั่งไม่กี่วัน70เนี่ย ลุงเจ็ด จำตาเป๊วเป๊ว
ลพบุรี อ่างทอง
เนี่ยทุ่ง15 บาท
15ครับ
แกงทุ่ง15หรือย่างหมูปลา10 บาทหนองบางมันตานี่
แกงถุงเท่าไหร่ครับยาย
15
ถึงกา
หมูปลา10 บาทปลาทู25
หมูปลา10 บาท
เนี่ย 15ปีน้ำหวาน5 บาท
มีเสียงอะไรเสียง
นั่นร้านหาอะไรได้โรงเรียน
ไงน่ะ
ค่ะมามั่งไม่กี่คนหนังที่คนร่องคน เพราะว่าคนไม่มีเบี้ยกินข้าว เดี๋ยวเราไปกินบ้านคนหนาหรอก เขาตื่น งานกันล้างร้าน ยายรถบัตตานี
อยู่นี่นะ
ยายไปตรงเนี้ย ขายตรงนี้สี่จาน สิบเตียนหาบมังหิวมังรุ่นมังใช้ ขายลังกาโอ้ไม่เหลือง เขามาบินบนลังกาเลยดักกระโดนร้านยายเตียงเซลแมวเรือเลยไม่มีเลยสักนิดนึง ไม่เลยมาขายมาใช้ค่ะเหมือนกัน
อืม
กินมากินหน่อยยีมาบ้านเหมือนกัน ไม่ได้ ไม่มีใครว่าเพิ่มร้านยายกัน คนนี้ก็สื่อประจำเขารู้มาจริง เทโพจงจุงเก่งจิตจงเป็นเด็กเก่งจอม
มาตุกันเจอวันกี่ตุ้งครับนี่
ที่มาว่า
แต่เนี่ยตุ้งมังร่องตุ้งมัง
เออนี่พ่อไม้นี่กินทั้งวันไหม
ผมกินร่องคน
ทั้งวันเลยเหรอเบอร์ ถ้าคือทั้งวันนี้คือหลากรถวันหนึ่งนะ โอเค เป็นข้าวอะไรครับยาย
เป็นข้าวทุรินข้าว เนี่ยข้าวกินปลานี่อิ่มถึงกำ
โอ้หอมทองเหรอ ข้าวหอมทองนะ
กินอิ่มนานเลยมันเป็นข้าวเก่า ข้าวแดง
อ๋อ
กินอิ่มกินอิ่มจริงดารา เป็นดังนะ
เสื้อแดงกับน้ำมันเอามา
เสื้อแดงนั่นเลขข้าวโทสัตว์ ตั้งผักอีสานก็บอกว่า กันโควิดน้ำมันเขียวโควิดไม่มา ถึงเสื้อแดงนั้นขับลาย
อ๋อ
ตามอีสานคนเลย
ก็เลยแก๊สไว้หน้าร้านเนี้ยนะ
เลยเว้นมาให้กลัวกันนะกลัว
โอเค